พาไปขับดู feel ก็คือเป็นสเต็ป66ชัก54วาล์วหัวฉีด S4 นะครับระบบไฟเป็น S4 รถมือสองแต่ว่าเครื่องมือหนึ่งครับคันนี้ <laughs> ขับเล่นดู เฮ้ยแม่งเอาเรื่องมา โอเคทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดแง้นแง้นทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel ทุกคนวันนี้ก็นี่เดี๋ยวผมจะพาไปขับ66ชัก54วาล์วรถคันนี้ก็ผมทำจำหน่ายนะครับผมจะทำขายนั่นแหละคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผมก็มีแค่คนมาดูแล้วก็จับจองกันอยู่แต่ว่ายังไม่มีเจ้าของเป็นที่แน่นอนก็ใครสนใจก็สามารถทักเฟซมาคุยได้เดี๋ยววันนี้จะพาไปขับดู feel ก็คือเป็นสเต็ป66ชัก54วาล์วหัวฉีด S4 นะครับระบบไฟเป็น S4 กล่อง remap นะครับผมก็คือสภาพโดยรวมก็ประมาณนี้เลยทุกคนแต่ตอนนี้ลงสเตอร์เป็น27นะครับผมที่แรกใส่28แล้วรถมันหมดนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปขับสเตอร์27ดูว่ารถมันจะวิ่งได้ไหมแต่สเตอร์27นี่ยังไม่ได้ test นะก็คือ test สเตอร์28 180 180บวก82 83ไม่ได้ทุกคน ก็สเตอร์นี่ยังไม่ได้ test เดี๋ยวมาไปซื้อของมาไหมนี่ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปไปขับคันนี้ก่อนเดี๋ยวมา เอาดีมออกมาก็ได้ มาถอดท่อรอเลย โอ้ ไปทุกคนเดี๋ยวจะพาไปลองขับ feel ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นน้ำมัน E85 นะครับคันนี้ คันนี้ก็เป็นกล่อง remap นะครับผม remap เองเหมือนเดิม มันจะไม่ค่อยกระโชกโฮกห้าเพราะว่าเราได้เปลี่ยนสเตอร์ออกเป็นสเตอร์เล็กแล้วนะครับ ไปขับทางยาวนี่ไม่รู้ว่ารถจะวิ่งได้ไหมเพราะยังไม่ได้ไป test เลยตั้งแต่ลงสเตอร์มานะครับ หรือว่าเราจะลอง test ตอนใส่หมวกไปเลย ก็คือผมไม่เคย test รถแบบว่าลองใส่หมวกดูนะ เพราะว่าถ้าใส่หมวกแบบลมมันก็จะต้านกว่าเดิมแล้วหมวกมันก็จะไม่ค่อยมิดแล้วเราตัวใหญ่เลยนะทุกคน แต่มันก็ต้องลองว่ะทุกคน ไม่รู้ว่า ใส่หมวกรถจะวิ่งถึง180ไหม <laughs> ถ้าวิ่งถึง180ก็ถ้าถอดหมวกก็เหลือๆเลยครับผม แต่คือลองๆผมว่ามี190อ่ะคันเนี่ย จริงๆ ถ้าแบบไปทริปไปอะไรเจอลมมึงเนี่ย มีแน่นอน190อยู่ในกำมือ <laughs> คันนี้ก็เป็นรถเบิกใหม่หมดเลยนะครับผมที่ผมรีวิวให้ดูนะ ไอ้พวกชิ้นน้ำนี่ของแท้นะครับก็ชุดสีเป็น ABS นะครับ โคมไฟหนาอะไรพวกเนี้ยเบิกหมดนะครับเบิกใหม่แต่ว่ามันเป็นของเทียมนะครับผมก็ เป็นงาน อะไร HM อะไรแหละทุกคน เขาได้เปิดอยู่ที่ 60,000 นะครับใครสนใจก็นั่นแหละอยากได้รถจบๆก็เข้ามาได้อุ้ย อ้าว ขึ้นไปเลยสิ เดี๋ยวเราไป เทสรถก่อนละกัน เฮ้ยเมื่อกี้สงสัยรถพลิก อันนี้เปิดคันเร่งให้ดูเฉย แต่ว่าสเตอร์ 27แล้วรถมันนิ่มอ่ะทุกคน มันไม่ค่อยกระโชกโฮกฮากเท่าไหร่ แต่ผมว่ารถมันตึงดีนะ คันนี้กับเครื่องทำใหม่หมดเลยนะครับยกตัวเลย รถมือสองแต่ว่าเครื่องมือหนึ่งครับคันนี้ <laughs> ก็ในนิยามคำว่าจบอ่ะมันจบแบบไหนบางคนก็ หาเวฟ 40,000 ขอเครื่องจบผมจะบอกนะแค่ทำเครื่องก็ 40,000 แล้ว จริงๆแค่ทำเครื่องก็ 40,000 แล้วครับถ้าอยากได้รถจบจริงๆนะครับ ผมบอกไปก่อนเลย แล้วจัดสภาพนี่ กระปาไปประมาณอย่างน้อยมี 20,000 ครับซื้อรถอีกอย่างน้อย 10,000 ครับ 30,000 ครับ 40,000 60,000 70,000 มีแน่นอนครับ 70,000 กำตังมาเลยครับ 70,000 มีแน่นอน 70,000 กว่าด้วยซ้ำถ้าแปลงหัวฉีดอีกนะครับสำหรับ พวก รถ4 วาล์วนะครับ คันนี้ก็เครื่องก็สดมากเลยเทสได้แค่ไม่กี่รันเอง เพราะว่า เราเน้นความสดใหม่หมดเด้ <laughs> แต่สดจริงอันนี้ทุกคนสเตอร์27จะวิ่งได้ไหมเนาะ ทำไมเสียงแปลกๆวะ ก็มีตลาดนงตลาดนัดไป รถเราก็จะเดินเบาโหดไปหน่อยนึง ติดไฟแดงอีก เบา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  เหมือนสเตอร์มีปัญหาไหมวะ เดี๋ยวเราต้องไปจอดเช็คสเตอร์หน่อยเพราะว่าสเตอร์เราขันน็อตมา3ตัวน็อตมันเกลียวขาดตัวหนึ่งนะครับ คือจะมาลองใส่ test ดูเฉยอ่ะ ก็เลยไม่ได้ขันน็อตมา4ตัวนะครับ รถค่อนข้างที่จะเยอะนะตอนเย็น ต้องระมัดระวังกันด้วย แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีทริปเลยรอทริปสิ้นปีอย่างเดียวนะครับผม ก็ ผมบอกเลยครับนี่เอาไปเติมน้ำมันครับอย่างเดียวครับ 66 จะ5โดครับสบายนิ่มๆครับ เปิดมาอะไรกันมา เปิดมาทุกคน ไม่มีหรอกจะมาตับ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 มันเหลือ ต้องขอบคุณพี่โกดังวุฒิด้วยครับที่จูนเก็บให้ ขอตัวไปเช็คสเตอร์ก่อนแป๊บนึงไม่ค่อยมั่นใจดุมสเตอร์อันนี้เท่าไรเลยทุกคน แบบยังเสียวๆดุมสเตอร์นี่อยู่ ไฟหนาไหมนี่ขึ้นหมดนะทุกคนครับนี่ เดี๋ยวขอตัวเช็คเบรกเช็คสเตอร์ ยังอยู่ดีใช่ไหม ยังอยู่ดีใช่ไหม แน่นอยู่ใช่ไหม ไปทุกคน ไปลองขับเล่นดู เฮ้ยแม่งเอาเรื่องมา เฮ้ย เปิดลอยเลยอ่ะแค่นั้นแหละ คาดีแบบดีปุ๊บยกล้อเลยทุกคนครับพี่ ก็รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนอันนี้ยังไม่ได้ล่างนะเพราะว่า test เพิ่ง เสร็จอะทุกคน แล้วคือบอกเลยว่ารถคันเนี้ยเครื่องนะครับผมก็ทำใหม่ทั้งเครื่องเลยนะครับผมเครื่องได้ขึ้นใหม่หมดเลยนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกถังน้ำมันปั๊บตรงปั๊บติ๊กนี่ก็เบิกใหม่หมดเลยนะครับผมก็ท่อก็ยังเบิกใหม่นะ ท่อเบิกใหม่นะครับคือบอกเลยคันนี้ จบ อยากได้เครื่องจบก็ต้องคันนี้เลยครับผม ก็คือนี่ดูเครื่องครับผม จบไม่จบก็ดูเองเลยครับผมเครื่องจบนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะเพราะว่าก็เหมือนซื้อรถมือสองแต่เครื่องได้เครื่องใหม่นะครับผมคันนี้เครื่องใหม่ๆเครื่องแบบบอกเลยว่าท้ายนรกแตก <laughs> ของแท้คันนี้นะครับผม ผมขับเองด้วยนะคันนี้ ที่ว่า test วันก่อนนะครับผมก็ได้180นะครับผม180แล้วผมมา test ซ้ำอีกก็108 82 83นี่แหละทุกคนแต่ในระยะ1,000 เมตรนะทุกคนถ้าเลย1,000 เมตรไปอ่ะผมว่ามี180ไปปลายนะครับผมในสเต็ป66ชัก5 4วาล์วเนี่ยทุกคนหรือว่าใครอยากไปใส่ API นะครับผมก็จับกล่อง API ใส่ได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปทำอะไรเลยเอากล่อง API ใส่แล้วก็จูนได้เลยนะครับผมโอ้ของแท้วะ <laughs>